มีข่าวหนึ่งว่าคุณมีความฝันในการร้องเพลงก็จริงแต่ป๊าป๊าคุณไม่ชอบให้คุณร้องเพลงเลยเพราะอะไรอ่ะเพราะเสียงหรือว่าเพราะอยากให้ลูกเป็นดาราหรือเพราะเขารำคาญอะไรอย่างเงี้ย
คือคนที่ได้ยินพีคร้องเพลงก่อนที่จะเป็นคนอื่นคือป๊าป๊า เคยแบบว่าไปงานวันเกิดเพื่อนป๊าป๊าอะไรเงี้ยค่ะแล้วป๊าป๊าเขาก็คงไม่เคยได้ยินพีคแบบร้องเพลงในที่สาธารณะเท่าไหร่วันนั้นก็ร้องงานวันเกิดเพื่อนป๊าป๊า
อืม
<laughs> พอร้องเสร็จปุ๊บ ทีหลังไม่ต้องร้องแล้วนะลูก <laughs> คือแบบร้องแบบร้องเพี้ยนอ่ะ
อุ้ยป๊าป๊าทำไมหักหน้าลูกอ่ะ
เขาเป็นคนพูดตรงไงแต่ว่าพูดกับพีคนะแต่เขาไม่เขาพูดจริง
แต่เขาก็พูดจริงเขาก็พูดจริงนะ แต่เราฟังไหม
ก็เลยหลังจากนั้นก็มีไปเรียนบ้างป๊าป๊าก็พาไปเรียน
คือเราไม่ย่อท้อต่อคำพูดของป๊าป๊าเราไปเรียนต่อเพื่อจะพัฒนาตัวเอง
ใช่ก็ไปป๊าป๊าพาไปเรียน2
แล้วป๊าป๊าก็บอกว่า
ครั้งแล้วเราก็รู้สึกเหมือนเราตามเพื่อนคนอื่นไม่ทันอะตอนนั้นไม่ได้เรียนเป็นแบบ
ตอนนั้นอายุอะไหรอะครับ
น่าจะ12 13 14พี่จำไม่
อืม ก็คือเสียงสไตล์นี้ตั้งแต่เด็กเลย
ได้นะ สไตล์นี้เลย
อื
คือแบบสไตล์นี้เลยแล้วก็
ม
แล้วเหมือนเวลาแบบสอนอะไรเราไม่เข้าใจอ่ะ
อืม
เออแล้วตอนนั้นด้านได้ไปเป็นนักแสดงก่อน